มันน่ากลัวนะ
เอา มึงถามมันเบิ่งที่มึงเอาตัวถามมัน
เอ้ย
ไอ้นุกจมไปเจ้าบ่
มันน่ากลัวนะ
เอามึงถามมันเบิ่งที่มึงเอาตัวถามมัน
เอ้ย
ไอ้นุกจมไปเจ้าบ่โทรไป
ตอนนี้เลยนะ
แล้วแต่ ไอ้นุกได้จมไปเจ้าบ่ว่าไงโทรเลย พี่ไปเจ้าถึงเรียกว่าบางสิ ได้นุกได้จมไปเจ้าบ่บางสิ บ่ได้ย่านตัว เอาสมุทำพวกมาพอกันบางไงตัว
ได้
คือย่านพ่อหน่อยอ่ะ ได้ไหม
พี่ไป
ตกใจเบิด
อยู่ไหนครับ
อยู่บ้าน
ถูกหวยไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกอะไรแฟนคลับเอาให้พี่ใบหนึ่งสามตัวท้ายอ่ะมันถูกอยู่ มีวันที่22แกเอามาให้แบบผมถือใบหนึ่ง
เดี๋ยวคนหายก่อน
ไอ้นุกจ้องไม่เจ้าดิไอ้นุกจ้องไม่เจ้าดิว่าเจ้าซื้อเลยบ่ถือ
ยังว่าถือว่ะ
เราเจ้าเฮ็ดไงเจ้าด่าเราบ่
ท่านเดดาก็ว่าถือ อยู่เต้นอ่ะ
อยู่ออฟฟิศฟิตเนส
โอ้พี่เนสเลย
นั่นโอ้ กามอี
ถือไป
ถึงใบหนึ่งเจ้าถึงสามตัวใครถึงสอง
ถ้าเกิดกูยัง
อ่ะ
ถ้าเกิดกูไปยัง
เออกล้องรู้
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าตัวเอง
เมืองมองกันจนต้องข่าวด้วย
บอกแล้วบ่การซื้อเลขนี่บอกแล้วบ่
ได้เกิดกู
ฮะ
จริงเหรอ
เออ
บอกแล้วบ่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้
เจ้าอะไรสิฟังเจ้าอะไรสิฟังซื้อเลขเนี่ยมันบ่ถือจักเทีย
ทำไม
ไม่กลัวอะไรเลยวะ ไม่กลัวอะไรเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าถ้าคุณซื้องวดนี้ไม่ถูก เราจะไม่คุยกัน
ดีบอกไปดี
เอ้า มันพยักหน้า
ดีใช่ไหมดี
อย่ามาบอกเขาอย่ามาบอกเขาบอกเขาอย่าบอกเขา จะหายไปเด้อเงินเอาไปเล่นกับหวยกับเลขเบิร์ด
อย่าไปว่ากันดิ
ห่วย
โอ้
ว่ากันอย่าว่ากัน
หมูมันมาเลยอันนี้ได้ล่ะมาพอดบางไงนี่ตัว ไม่เก่งว่ะ
ยังยัง
ย่าได้บอกได้สอนหลายเลยแม่การซื้อเหล้าซื้อเลขเออการซื้อเบียร์ซื้อเบียร์ก็ เดี๋ยว อย่าให้ได้
กินเบียร์อยากกินเบียร์
หยัง อย่าให้ได้บอกหลายๆการซื้อเลขนั่นน่ะซื้อเลขซื้อเบอร์มันบ่ถือกับเศร้าเลน
มาปากดังไหนว่าแต่ไปคนพาไปซื้อ
บอกไปด้วยหยัง
ใครเป็นคนไปซื้อมาว่าแต่ใครเป็นคนไปซื้อ
จำหน้า
อืม
เจ้าไปหาเบิ่งเด็กเด้อถืออยู่เด้สามตัวเดี๋ยวส่งให้เบิ่ง
คนหาคน
เออเดี๋ยวส่งให้เบิ่งเดี๋ยวส่งให้เบิ่ง เดี๋ยวส่งไป
บอกหยาบซื้อเลขนั่นซื้อทุกงวด
พี่เนี่ย เปียงแบตคอย
เดี๋ยว ตัวผมหัวมันเป็นช่วงเวลาแห่งมีความสุขของเรา
คอยสิไปฟังเพลงไหม
ก็ไปที่ล่ะ
มันเสียวโทรศัพท์ใส่เปิด
พี่ FC ครับแค่ผมยืมคุยโทรศัพท์แค่นี้ยังไม่ได้เลยเห็นไหม
เออไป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 
มึงหมดข้อยังวะเนี่ย
โอมโอมมันจะ
ยังไม่ได้เลยเห็นไหม มึงหมดข้อยังวะเนี่ย
โอมโอมมันจะเหยียบลูกกูเลย
งวดหน้าก็เพาๆหน่อยเรื่องการซื้อหวยเรื่องการซื้อเลขเนี่ย
น่ะน่ะ
เว้ย
อะไรนะ
เป็น
หน่อยเรื่องการซื้อหวยเรื่องการซื้อเลขเนี่ย
น่ะน่ะ
เว้ย
อะไรนะ
เป็นเป็นบ่นี่
แม่นแล้วบ่
29ครับ
อะไรนะ
เกือบถูก629
มันยังไม่พูดเกือบถูกอีกแต่ที่มันจะบอกว่าเดี๋ยวเพาๆ เกือบถูก629
แล้วก็มีพี่ FC ถูกด้วยอยู่
นี่เขามี628
ได้ยินคำพูดอีกแต่ที่มันจะบอกว่าเดี๋ยวเพาๆ เกือบถูก629
แล้วก็มีพี่ FC ถูกด้วยอยู่
นี่เขามี628
ได้ยินคำพูดผมไหม ผมบอกว่างวดหน้าก็เพาๆหน่อยนะ
พอเลย
คือยังหยอดผาเนาะ
คือจะผ่านเฮ้ยแต่ผมยังไม่ลงคลิปไป ผมถ่ายกับยอดผาแล้วผมพยายามโอ้จกขีดังเสือ ผมพยายามเอายอดผาออกจากพี่
พี่ปั๊ก
ปักให้แล้วผมเห็นคลิปคุณเมื่อคืน
ทำไม่ได้
ทำได้
เห็นแต่ผาพยายามให้ปองดองกันกับพี่
ไม่ได้ผมถามเขาแล้วว่าเขารักใครระหว่างผมกับยอดผา ยอดผาชี้คอผมแต่เขาไม่พูด แต่เขาพูดชื่อพี่ปัก
เขาหาพี่ปาไม่เจอหรือเปล่า
ก็ระหว่างที่พี่ปักแกไม่อยู่ไง เขาก็เลยเขาว่า ผมก็เลย
อย่าเขาอ่ะเขาอ่ะ
ผมก็เลยพายอดผาวิ่งออกไปรอคุณ นั่น
ไม่ไปก็ผาไม่ไป
เขาทะลงเขาเลยหูเบ้อ ไปต้องเพาๆหน่อยนะเรื่องการซื้อหวยนะในเดือนหน้าเข้าใจไหม
นี่จากกูมึงมาว่าไงกิน
เก็บเงินนะเก็บเงิน
ใส่รองเท้าผิดใส่รองเท้า
หาก่อนเดี๋ยวไปหา
นะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวรีบตัวที่ปลูกก่อน
ว่าแบบ
เก็บเงินเพื่ออนาคตของปายเองนั่นแหละ
คู่กันรองเท้าคู่กัน เอา
เข้าใจไหม
เพื่ออนาคตของเราสิ
ไม่กล้าพูดเดี๋ยวก็ดราม่าอีก จะพูดอะไรค่อยก็ไม่กล้าพูดหรอกช่วงเนี้ย เก็บไว้เพื่ออนาคตของปายนะ ซื้อหวยซื้อเลขมันไม่ถ้ามันไม่ถูกมันก็ไม่ได้เงินสักบาทหรอกแต่ถ้าปายซื้อศาสตร์ปายยังพอได้ปู
ห่วยห่วยห่วย นั่งกินเขาอ่ะ
ปูสวดมนต์ข้ามปี
ไอ้ปู ปูสมบัติครับปูกินข้าวอยู่นะ ไปพูดอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมเขาพูดคนเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็อายไปเอง ไม่พูดอะไรเยอะครับเดี๋ยวมันก็อายไปเอง
ไปลองทำหน้าตาแบบน่ารักน่ารักหน่อยดิ
ไม่ครับ
แต่ทำหน้าตาหล่อๆดิ
มันอยู่ไหนนะ
โอ้โหมีแต่สเปรย์เลยว่ะ
พี่นุ๊ก พี่ไปอยู่ไหน
ไปมันอยู่ห้อง
อ๋อเอาอันนี้ไปให้พี่ไปด้วย
งั้นก็รอเขาอยู่ห้องนะนะหิวข้าวไหม
จะเอาอันนี้กลับไปให้กินอยู่
หิวข้าวปะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปกินสเต็ก
สเต็กสเต็ก เอาสเต็กไปด้วยถ่ายให้หน่อย
กินแล้ว
กินว่าสเต็ก
พี่หนึ่งพะเยาฝากให้
กินของมาแล้ว
พี่หนึ่งพะเยาฝากให้
แล้วหิวไหมล่ะถ้าใช่กระถามไงถ้าหิวนะหิวเอาเขาไปกิน ง่วย
โน่
โอ้ มากให้ขึ้นเสียงไม่ขึ้นเสียง
เดี๋ยวไม่รู้ไปรับของนะ
มันต้องพอกันว่าไงตัวสามมูสินี่หรือว่า
อะไรอะไรอะไร
จูบลูกบาทได้เหรอ
เก่งเก่ง
อย่าให้ผมใช้อำนาจกับคุณต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าน้องต่อหน้าแม่เชอ
โอ้
ผมไม่อยากทำ
ทุกวันเนี้ย
อำนาจเจริญน่ะเหรอ
มุกมันไม่เคยได้เลย
เออ
ไปรับของอะไรนะ
รับของกับพี่เวิร์นไงรับยัง
พี่เฟิร์นอะไรพี่เฟิร์นเขาก็ไปรับมารับพรุ่งนี้ ก็คุณไปตกลงกับเขาว่ามาพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ที่อาหารจะเสียนะ
แล้วเขาก็บอกเขาใช่ไหมอ๋ออันนี้รับแล้วพี่เฟิร์นจะไม่ได้มา
เออ
จะให้พี่คนหนึ่งมา รับแล้วจะกินอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่
แล้วจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม นอกจากนุกอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
โอ้ยจะไม่เอาอะไรเพิ่ม
ขายตัวเองเก่งมาก
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วทุกคนได้ยินไหมครับไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วนอกจากนุกธนดล
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมเข้าไป
ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
มันตั้งใจสิบ้างเลยเหรอ